สวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับ
เอาแม่นคนหรือแม่นผีนี่
คนไม่ใช่แมว
ฮะคนหรือแม่นผีบ่แม่นผีหลอกมาเอาข้าวสากบ่นี่
เอาอย่างนี้ว่ากันว้ายคนเนี่ยคน
<laughs>
มีแต่อีเวอร์ได้มาเอาของสับ
บ่เอาบ่เห็นมันแหมมันไปไสมันไปเอาข้าวสากอยู่แก่ใด
อีเวอร์ ว่า มึงเอาน้ำไปยังโจ
มื้อนี้มื้อแจกมื้อจ่ายแจกพี่แจกน้อง
ว่าแล้ว
สิกินหยังบัดนี้สิกินหยังเนี่ย
ว่าแล้วผมผมไม่คงอิ่มอิ่ม
ฮะ อิ่มบ่
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยขัน
โอ้แต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยเป็นมื้อแจกมื้อจ่ายเป็นแจกผีหลอกไปวัดมื้ออื่น
โอ้ครับ
ไปเอาบุญไปทำบุญอยู่วัด
ครับครับ
อืม มื้อนี้คุณแม่ก็ไปเต้งมาไปเหมาตลาดมานี่ล้นรถพุ่นน่ะล้นรถลุงตู่พุ่นน่ะ
โอ้
บัดนี้ก็เอามาเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดจังซี้ เฮ็ดแล้วก็ให้แจกหลอดไปแจกแจกพี่แจกน้องคู่นี้ไปแล้วไปเบิดแล้ว
อืมครับ
อันนี้มันเหลือเพิ่นบัดนี้ มันเหลือเพิ่นเพิ่นก็ให้เฮาขึ้นมาเฮาเอาไปแจกเพิ่นเพิ่นแล้วก็เอาขึ้นมา
ครับครับ
อ่ายงหยุดวงซ่องกับมาบางหัน
โอ
เอามาให้แม่มันก็เคยเอามาให้แม่ทุกปีละ
้ ครับครับ
อืมก็ให้ปัจจัยไปนำไปให้ให้เขาเอาไป ทำทำบุญอยู่วัด
โอ้แม่เขาบอกปัจจัยส่งมาก็ทีเนาะ
เออ เออ <laughs> อันทางนี้ อันทางนี้ก็คือ เฮากับมื้ออื่นเช้าเฮาก็สิจังสิเฮ็ดเป็นห่อข้าวน้อย
ว่าแม่ไอ้ปัจจัยมามาครั้งนี้
โอ้ปัจจัยติมีอยู่นี่จักบาทบ่นี่ เดี๋ยวจักบาทนี่ นั่นน่ะเอามีอยู่นี่สิบบาทนั่น
เอาไว้ยังไว้อมมาแม่
ฮะ
เอาไว้อมบ่
เอาไปไว้ถ้าอมตัว เอาปัจจัยไหม <laughs> มันดีแล้วเด้ได้ได้สิบบาทนั่นน่ะ
เอา เออ
อันธรรมดาผู้อื่นก็บ่ได้เด้นอกจากยงหยุดวงซ่องบางหัน
อืม
แจกไปแล้วแจกไปแล้ว บ่แม่นหยังเด้เพิ่นว่าบ่เอาดอกแต่ว่าแม่ก็เลยว่าเอาไปเพราะว่าอันนี้ให้ส่วนไปนี่ให้ไปกินไปทานอยู่วัด
อืม
คือเป็นเฮาเป็นผู้ให้ไหม เราเป็นคนแจกเออนั่น อืม
ทุกเรื่องเนาะ
เฮาเป็นคนแจกเฮาเป็นคนจ่ายตัว
ครับครับ
วันนี้ก็วันแจกแจกคนแจกพี่แจกน้องแจก
ครับ
ให้กินบ่บกจุกบ่เบิดมันได้มาจั่งซี้ตัว
พอดีลูกมาพอดีแม่ก็ต้องมาแจกลูกก็เขาเนาะอุตส่าห์ถูกโอ้
เอาก็แจกแล้วแหม
สิบ
ร้อยสตางค์โอ้อันหยังก่อนปัจจัยนั่น
ก็จะทำอะไร
บ่แม่นหยังได้สิบล้านหมดเด้นั่น
เนาะ
สิบล้านหมดเด้เออ สิบล้านเด้บ่ธรรมดาเด้นั่น ซ้ำใดซ้ำหนึ่งคุณได้แม่นี่บ่ได้ว่าทั่วไปเด้ เจ้าได้นำข่อยสิบล้านนี่เจ้ากินบ่บกจุกบ่เบิดเด้นั่น
เรื่อยๆช้า
เออ หันตัว พี่น้อง <laughs> เบิ่งหน้าดูข่อยก็ละว่าแม่นคนหรือบ่แม่นคน
คนมันไม่ใช่แมว
คนไม่ใช่แมวบ่ โอ๊ยเนาะเงิดอยู่ สิเอาหยังล่ะบัดนี้เอาหยังเอาหยังอยากได้หยังไปเฮ็ดกิน
ว่าเป็นอย่างนี้
บ่เป็นหยัง บัดนี้มื้ออื่นนี่ก็จังซั่งนี่สิมาจัดเป็นต้องเป็นต้องเป็นต้อง ไปแจกวัดไปแจกข้าวสากอยู่วัดพากันไปเด้อไปรับเอาเด้ออยู่ประมาณเพล
ไปไหน
สี่สี่โมงกว่าอยู่นี่อยู่วัดใต้นี่ คนหลายหลายมื้ออื่นมื้อเจ้าไปโลดไปแกะไปรับข้าวสาก ผู้ใดบ่ได้เพิ่นว่าคันผู้ใดบ่เฮ็ดบ่ไปกินไปทานบุญบุญนี่น่ะเพิ่นว่าบุญใหญ่บุญเตบุญบุญอื่นบ่เฮ็ดบ่เป็นหยังแต่ว่าให้เฮ็ดบุญข้าวสากเพิ่นว่ามันสิได้บุญได้กุศลหลายแล้วพี่น้องก็สิมารอมารับเดี๋ยวนี้เพิ่นถือกระตามาแล้ว แต่คนจนอยู่วัดพุ่นล่ะพ่อใหญ่สงกรานต์ก็ไปเต้าเต้าหมู่ตะหลายมื้อแล้วพ่อใหญ่สงกรานต์
อืม
ข่อยฝันเห็นลาว
ครับครับ
เต้าไปเต้าหมู่สิบสี่หมู่นี่เขาเจ้าเอิ้นกันไปแล้ว
ครับ
มื้อแลงนี่เขาเจ้ามาถ่านี่เขาเจ้าพายกระตาหาบคู่หาบกระตามาแล้วมาถ่าเอาข้าวสากนำเฮา
ครับ
คันผู้ใดบ่ไปเฮ็ดให้เขาเจ้ากินนี่เขาเจ้าก็สิปล่อยสิแซงแบงเว้นว่าบ่ให้มันห่างมันมี คันผู้ใดบ่ไปเฮ็ด
ครับครับ
ลูกหลาน ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายผู้บุพการีที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนั่น เพิ่นได้อยู่ได้กินเฮาเฮ็ดไปเนี่ยเพิ่นได้กินอิ่มหนำสำราญเพิ่นก็ว่า โอ้ยให้มันมางมันมีให้มันกินบ่บกจกบ่เบิดให้มันได้มาหลายกว่าเก่าเด้อเพิ่นก็ให้พรเฮาตัว
ครับ
เนี่ยคือคุณแม่สุภาพเนี่ย บัดนี้คันสมมุติว่านั่น เพิ่นผู้ใดบ่ไปลูกหลานบ่ไปเฮ็ดไปเฮ็ดบุญข้าวสากบ่ได้อยู่ได้กินนี่เขาก็เจ้าก็สิปล่อยแซงแบงเม่นบ่ให้มันห่างมันมีบ่ให้มันมีอยู่มีกินมันบ่ฮู้จักมากินมาทาน
อื ม
ผู้ว่ามีพี่มีน้องลูกหลานบ่ไปเฮ็ดหานี่ก็ถือคู่ถือกระตาเมียบ้านให้เมียบ้านเด้บัดนี้
ครับครับ
บ่ได้กินเด้
เออ ครับ
ไปขอเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้มันให้ก็สิเห็นบ่ที่อันหลวงพ่อเทศน์ว่าเลียใบตองนั่นแซ่บหลายนั่น
อ่า ครับครับ
เพิ่นให้เพิ่นก็ให้น้อยๆไปขอเพิ่นนั่นบ่คือจังลูกจังหลานไปทาน
อันนี้อิ่มเนาะ
เออกินก็บ่อิ่ม เมียฮอดใบตองก็ให้เมียบ้านนั่นตัว เห็นบ่เพิ่นเพิ่นเทศน์ฟังเพิ่นเทศน์บ่
ครับ
เออนั่นล่ะ มันแม่นความเพิ่นเว้าเพิ่นว่าสู่อันสู่แนวดี
อืม
เออ นั่นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นความจริงหมด เพราะฉะนั้นบุญนี้บุญนี้พลาดพลาดบ่ได้บุญเขาบุญข้าวสากนี่ คันว่าบุญข้าวสาก แล้วแล้วก็สวงบัดนี้ก็ออกพรรษาลาพระเจ้าจักหน่อยอ่ะ
ครับ
บ่โดน อืม มื้อนี้ มีผีมีผีบริษัท
ทักมากับมาตอบเนาะ
ฮะ
ได้
เอามันหยังมาอีกบัดนี้โอ้ยกระเทยเฒ่า
มาเบิ่งกันสิไปย้ายข้าวสาก
ฮะ
สิไปย้ายข้าวสาก
ไปยายใส่บ่ทันได้ฮอดยามยายมื้อ
บ่เห็นออกไปข้างนอกเสียไปยังไงมายังไง
มื้ออื่น บ่ไปดอกเบี้ยคน
บ่บอกเลย
อย่างที่ไม่กินข้าวสากบ่เจ้า
นะ
เอามาอีกแล้วผีบริษัทพี่น้อง
บ่แม่นสิไปบ้านของสิไปย้ายข้าวสากนะว่าเบิ่งเด็กนอกเขาเฮ็ดสาก
ฮะ มีอยู่สองสามตัวแล้วนี่ผีผีผีหลอกผีหลอกสิมาเอาข้าวสาก
อืม ก็มามาถุงมือมาบามือมามาเบิ่งเขามาเฮ็ด มื้อนี้ก็มา
บ่เห็นหน้าเห็นตาตั้งแต่ปิดวงแล้วเลย
เอาเขา เขาก็มานี่หาหกเทื่อเลย
เด้แต่ว่าข่อยบ่ไปออกไปซื่อๆข่อยบ่ออกไปข่อยเลยบ่เห็นหน้าเจ้าพะนะ
อืม จะบ่ออกไปคือ เออเขาก็ออกมาซองเบิ่งแล้วก็
มาอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้องผีหลอกมาเอาข้าวสาก
เบิ่ง อืม มามาเอาข้าวสากมื้อนี้ล่ะมื้อมื้อนี้ล่ะสิลงมา
เอาค่ะเจ้าพอเยสงกรานต์ข่อยฝันเห็นเล่าเนาะ เล่าไปเต่าหมู่แล้วตั้งแต่มื้อก่อนพุ่น
เออก็ไปเอิ้นมาเบิดแล้วแล้ว
เออไปเต่าหมู่แล้วมามามาไปมาไปเดี๋ยวนี้เขาเจ้าหาบคู่หาบกระตาหาบอันแนวมาใส่แล้วถุงมาแล้วผู้ลางคนบ่มีกระตากระแตเขาเจ้าก็เอาถุงยามมาเขาเจ้ามาทาวแล้ว
ตายแล้วเพิ่นเขาปล่อยแล้วแม่นปล่อยมาแล้วเลย
มื้ออื่นนี่ก็ไปวัด อืม เพิ่นมาเพิ่นปล่อยมาแล้ว
อืม
ผู้ใดถือขังผู้ใดอ่ะถือเออเพิ่นปล่อยมางะบุญนี่ล่ะ
เอิ้นเบิดแล้วเนาะ
อันสิตำบ่เฮ็ดไว้โลดเดี๋ยวเฮาแบ่งเอาเธอบ่มีเธอก็แบ่งเอาเฮ็ด เออ มื้ออื่นเช้าก็คั่วแล้วก็ตำแจ่ว ตำแจ่วแล้วก็มีหม่ำมีซี้นมีไข่
เพิ่นมากันได้ก็ซื้ออันนั้นน่ะเพิ่นต้อง
อ่า บ่แม่นเพิ่นมักเด้เฮาหามาสู่แนวนี่เอาแล้วแต่สิกินบ่กิน
เราถ้าจะกินอันใดว่าติ
เออ มีสู่แนว ก็ยังว่าบ่ให้อึดบ่อยากคันซั่นสิว่ากินบ่บกจกบ่เบิดติ เฮาเฮ็ดไปจังซี่มื้อเช้าข้อยก็ไปเต้งมารถคันหนึ่งรถปิกอัพคันหนึ่งพู้นน่ะไปเต้งมา
เอ้ามันรถตู้เฮ็ดไหมติมาซื้อ เฮ็ดไหม
อันเก่าไป ไปโมดิฟายใหม่
อืมซื้อหกสองบ่บัดมันออกหกสอง
หกสองมันข่อยบ่ได้ซื้อบ้านเลขที่ข่อยซื้อแต่งวดก่อนงวดนี้ข่อยบ่ได้ซื้อข่อยซื้อแต่อ่าหกหนึ่งสี่สี่หนึ่งหกหกหนึ่ง
เอ้าทะเบียนรถคันนั้นก็เป็นหกสองสิ
แม่นอยู่แต่เก่าแต่ว่าข่อยบ่ซื้อข่อยซื้อแต่ทะเบียนใหม่
อำนาจซื้ออันก็สองหกบ่กลับพะนะอืมเขากินข้าวกับป่นว่ามีผักจังเขาว่า
เออ เออเออเออเอาว่าไปว่าไปเนาะ บ่เป็นหยังดอกบ่ได้งวดนี้ก็งวดต่อไป บ่ได้งวดต่อไปก็ต่อไปอีกมันต้องมี
แม่น คนเฮาคนเฮามันมักแล้วก็
มันต้องมีวันของเฮาล่ะแม่นบ่เออบ่ต้องไปท้อบ่ต้องไปถอย สู้ต่อไป
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ทุกคน เออ ทุกคนทุกชีวิตทุกดวงใจ เอา สู้สู้ต่อไป เอาแม่นหัวหรือหมวกกันน็อกกันนะ
หัวแม่
หมวกกันน็อก
หัว
หมวกกันน็อกติ จังได๋จังอีหยังมาใส่หมวกกันน็อกเข้ามาบ้านคน
อันนี้เห็นของไหมติไปเบิ่งกัน
<laughs> รู้หลามารู้รู้หลามาถึงดิโอ้ย เปิดไฟตัวแม่ เปิดไฟมันบ่เห็นหุง
โอ้ยเนี่ยไปอะชนเลยนะ
เปิดไฟหน่อยจ้า ไม่เห็นหุงเปิดไฟแล้วก็เปิดแอร์นะจ๊ะ <laughs> ข่อยก็เฮ็ดอยู่ของข่อยล่ะ
ว้าสวยไปเลย
ผู้ใดบุนางเอกบ้านใดบุนั่น
สมัยมัน สวยคักคักเลยล่ะ
สวยเลิศเลอว่าสวยขยี้ใจ
บ่ล่ะลงมาเอาเขาอะไรไปกินได้บัดนี้
ฮะ
นั่นแหม <laughs> สรุป
อันใด เออ นั่นเด้ เลามาแล้ว เลามา แล้วข้อยก็นอนอยู่นี่ แล้วข้อยก็นอน เลาก็เฝ้าข้อยอยู่นี่ล่ะ
อืม
เออ เลาว่าเลาไปเต้าหมู่แล้ว เป็นไงภาพ ข้อยไปเต้าหมู่กันเด้อว่าซั้น ไปเต้าหมู่แล้วอาจสิมาเอาข้าวสากพะนะ
เออ
เอ้า